16 จังหวัดฝนมาแล้วคืนนี้ รับมือพายุฤดูร้อน พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันพฤหัสบดี 23 มีนาคม ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัด 16 จังหวัดที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาได้ในบางพื้นที่ ของคืนนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ขอนแก่น นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ อุบลราชธานี นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ จากความกดอากาศต่ำจากความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง และภาคตะวันออก จึงมีฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด รวมถึงระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยสำหรับลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อันหนึ่ง 26-29 มีนาคม บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ประกอบกับประเทศไทยทางตอนบน มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อน ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ที่น้อย เนื่องจากมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมทำให้การระบายของอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้จากที่มีการประกาศแจ้งเตือน ในด้านของพายุฤดูร้อน ก็มีพายุฤดูร้อนเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ ที่บริเวณพื้นที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ได้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงทำให้เกิดวาตภัยพัดถล่มต้นไม้หักโค่นทับรถยนต์ ของญาติผู้ป่วยที่จอดไว้ ในบริเวณพื้นที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ฝนตกลมแรง ได้รับความเสียหาย 5 คันรวด ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจเมืองพล ต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ฝนในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ ในคืนนี้บริเวณภาคเหนือจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่มากนะคะ ประมาณ 10% จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน ซึ่งจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 10% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุณหภูมิต่ำสุด 19-27 องศา และสูงสุด 36-41 องศา จากลมตะวันตก ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดขอนแก่น นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศา และสูงสุด 39-41 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 36-40 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนจนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวเข้าในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากในนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-40 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 33-39 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์ฝนบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 31-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวต่างประเทศกันนะครับ ที่สหรัฐอเมริกา ฮิวสตัน เท็กซัส เหตุระเบิดที่โรงงานเคมี อุตสาหกรรมพาซาดีนา ชานเมืองฮิวสตัน โรงงานสารเคมี ผลิตภัณฑ์จำนวนมากเกี่ยวกับน้ำมันและก๊าซ เคมีภัณฑ์ และโพลิเมอร์ ที่มีจำนวนมาก การระเบิดมีผู้บาดเจ็บ1ราย เจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดจากการขนย้ายสารเคมีจากถังไปยังท่อ รถบรรทุกเกิดระเบิด ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ส่วนที่สหรัฐอเมริกา ที่แคลิฟอร์เนีย สภาพอากาศแปรปรวนในรัฐแคลิฟอร์เนีย เผชิญกับน้ำท่วมหนัก ลมแรง และฝนตก รวมถึงเกิดทอร์นาโด 2 ลูก ในวันที่ 22 มีนาคม มีผู้เสียชีวิตแล้ว 5 คนจากพายุฝนตกหนัก ต้นไม้ล้มทับและบาดเจ็บอีก 1 คนจากทอร์นาโด ประชาชนหลายล้านคนยังคงอยู่ในคำเตือนเฝ้าระวัง ในด้านของแม่น้ำ ไอน้ำ ในชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดฝนตกหนัก บางส่วนหิมะตก และน้ำท่วมมากขึ้นในแคลิฟอร์เนีย บ้านกว่า 1.2 แสนราย ไฟดับ ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ฝนที่ตกหนักในเมืองแคลิฟอร์เนียแบบผิดปกติ ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม จนถึงปัจจุบันนี้ในพื้นที่แคลิฟอร์เนียทางตอนใต้ และทางตอนกลาง ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ รวมถึงที่จีน ที่ปักกิ่งนะครับ เผชิญพายุทรายครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปี คุณภาพอากาศทะลุ 1,000 AQI ตั้งแต่ 22 มีนาคม 2566 ลมแรงและฝุ่นหนาพัดทั่วเมืองหลวงในช่วงเช้าของวันพุธ เป็นพายุทรายลูกใหญ่ที่สุดที่พัดเข้าเมืองหลวงในปีนี้ ซึ่งคุณภาพของอากาศ ในจุดสูงสุด ที่ความเข้มข้น 1,667 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อเวลา 6 นาฬิกา ซึ่งศูนย์เตือนภัยพิบัติระบุว่า พายุทรายที่มีต้นกำเนิดจากมองโกเลีย เมื่อวันอังคารเคลื่อนเข้าสู่ประเทศจีน เมื่อคืนของวันอังคารที่ผ่านมา และส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง ในพื้นที่เมืองต่างๆ ของประเทศ ครอบคลุมตั้งแต่พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไปจนถึงมณฑลกานซู ทางตะวันตกเฉียงเหนือ ความเข้มข้นของ PM 10 ในพื้นที่ซึ่งมากถึง 1 ล้านตารางกิโลเมตร ได้เข้าสู่ระดับมลพิษอย่างหนักแล้ว โดยสถานีบางแห่งบันทึกได้ สูงถึง 100,000 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ตามศูนย์เตือนภัยพิบัติระบุ ทะเลทรายจะค่อยๆดีขึ้นตามกระแสลม ในวันที่ 23 มีนาคมนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ